ฮะ
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ฮะเริ่มแล้วเหรอ
อ่ะ
ไป
โอเคครับก็วันนี้พี่ท็อปกับพี่นัทจะมาสอนเกม Pile-Up Game ครับอ่ะอันนี้คือเพิ่งเด้ง
ๆเอามาเอามา
อ๋อพูดไปตั้งนานเพิ่งเด้งโอเคเอาใหม่
เอาใหม่สวัสดีครับ
อ่ะ 3 2 1สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่นัทกับพี่ท็อปจะมาสอนเกม Pile-Up Game ครับ
เย้
วันนี้
วิธีการเล่น Pile-Up Game เอาเราจุดประสงค์หลักก่อนจุดประสงค์หลักคือแข่ง balance เกมนี้จะเหมือนกับ balance game ครับซึ่งเราจะต้องเอาไม้จากในถุงเนี้ย ออกไปวาง
ฮะเอาไป
แบบนี้นะเราจะต้องหยิบไม้จากใน
ไม่เห็นไม่เห็นพี่ท็อป
เลือก
เราจะต้องหยิบไม้จากในถุงเนี่ยครับ สุ่มหยิบออก มา
random random random
ออกมาวาง ให้ตรงตามสีนะ
เรียกว่าเสี่ยงเซียมซี
เลือก
ใช่ครับผม
เลือกได้ไหม
เลือกไม่ได้ครับ
เลือกไม่ได้ด้วย
ซึ่งจริงๆซึ่งในตัวเกมอะครับมันจะมีระบบเก็บคะแนนอยู่ถ้าเกิดว่าคุณวาง balance ไม่ดีเนี่ยทำไม้หล่นเนี่ยเขาจะให้เอาไม้เนี่ยเก็บไว้ข้างหน้าตัวเอง
ครับ
ใช่
แล้วเป็น1คะแนน
อ่า
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณทำหอคอยร่วงเลย
ปาก
ปั้ง คุณจะโดน5คะแนน
5 คะแนน
5คะแนนใช่ครับ เขาแข่งกันจนกว่าจะมีผู้เล่นนะครับครบ11คะแนนเล่นเหมือนอูโน่เลยแบ่งเป็นรอบๆถ้าถึง11คะแนนเมื่อไหร่ถือว่าเกมจบลงในรอบนั้นครับแล้วมาดูกันใครผู้เล่นคนไหนที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะทันที
อ้าวแล้วถ้าได้11คะแนนคือแพ้เลย อ๋อ
ได้ข่าวว่าเกมนี้ราคาดี
เกมนี้ราคาดีใช่ นี่690 บาท
690ไม่ใช่
แต่มีโปรโมชั่นหรือเปล่าทักเข้ามาถามก่อนนะ
อ่า
แล้วแต่บางช่วง บางทีก็จะเป็นช่วงๆบางทีก็จะเป็นหลินหุย
เดี๋ยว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 
พาม
เล่นอะไร
โอเค
มามา
วิธีการเล่นครับอย่างที่พี่ท็อปบอกไปก็คือ1หยิบไม้ออกมา1อัน
มาลอง
จากนั้นเอาไปวางเอาเหรอ
อย่ายกสูง มุมกล้องได้แค่
อ๋อ
ระดับสายตามึงเท่านั้นนะ
อ่า อ่าพี่นัทถือให้อ่ะ
แล้วเอาไม้อันเนี้ยครับลงไปวางให้สีมันสัมผัสกัน
อย่างนี้
อาทิเช่น
อย่างนี้นะครับ
แบบนี้
นี่
สีเหลืองตรงกับสีเหลือง
โดนสีเหลือง
ใช่สีเหลืองต้องกับสีเหลือง สมมติหยิบออกมา เป็นสีแดงกับสีเหลืองอย่างนี้ พี่ท็อปก็ต้องเอาสีแดงเนี่ยไปวางให้ตรงกับสีแดงสีเหลืองให้ตรงกับสีเหลือง
ครับ
แล้วสีขาวตรงปลายเอาไว้ทำอะไรครับที่มีคำสอน
สีขาวตรงไปมันมีจุดที่วางสีขาวได้อยู่นะครับ
ตรงไหนครับ
ตรงกลางใช่ไหมครับ
ตรงกลางของหอคอยรังนกเนี่ยเขาเรียกหอคอยรังนก
เดี๋ยว ทั้งผมจะซูมเข้าไปให้เห็น ปั๊บเห็นยังเอ่ย
อย่างนี้ใช่ไหมพี่ท็อปอย่างนี้พี่นัทเข้าใจ
นี่
ใช่ครับ
ถูกไหม
ตรงกลางของหอคอยรังนกเนี่ยมันจะมีสีขาวอยู่
อ๋อไอ้โต๊ะน้อยๆนี่คือไม่ได้ตั้งเป็นของเล่นเอาให้ระวังได้
ใช่ ซึ่งเราจะผัดกันวางอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีคนทำล้ม ถ้าเกิดใครทำล้มเมื่อไหร่ปุ๊บจะถือว่าจบรอบนั้น จะถือว่าจบรอบนั้นทันทีแล้วเราก็จะมาเริ่มใหม่กัน
อืม โอเค
เราจะเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนทำได้ครบ11คะแนนถ้าใครทำได้ครบ11คะแนนก่อนแพ้ ไม่ได้ชนะนะ
แพ้ ฮะแพ้
ก็คือ แล้ววิธีชนะเกมก็คือเหลือ
วิธีชนะคือ
ใครมี
ครบ11คะแนนแล้วใครมีคะแนนน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ
คนนั้นจะเป็นผู้ชนะทันทีเลย
เดี๋ยวเรามา simple กันดีกว่า
มา
มาพี่อมเล่นด้วย
ได้
ไม่ต้องห่วงนะครับพี่อมไม่ได้หายไปไหนพี่อมมาเป็นตากล้องนะครับ
อ้าวนึกว่าเป็นยายกล้อง
นะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าแพ้โดนลงโทษ
เดี๋ยว พี่อมเริ่มก่อนเลย
เขียนหน้า
ในนี้ต่อให้ง่ายๆพี่อมเริ่มก่อน
ให้กูเริ่มก่อนนี่ไม่ใช่ละ นี่นะครับ
เริ่มก่อนได้เปรียบนะพี่พี่มีโอกาสวางตั้งเยอะ
ปั๊ บมาถึงปุ๊บเฮ้ยพี่อมบอกก่อนเกมเนี้ยมันมีตัวของมันมีพิเศษเห็นปะมันจะมีหยัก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 อยู่ที่แท่ง ไม่รู้เอ้ยโฟกัสมัน
เฮ้ยคุณแอบหยิบก่อนได้ไงอ่ะ
ห่วยมาก เนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะเห็น ไกลๆเห็นแล้วเนาะมีหยักไอ้หยักหยักพวกนี้ครับมันมีหน้าที่เอาไว้ล็อกตัวแท่งไม้แล้วก็ล็อกตัวขอบของถ้วยเนาะ
เรียกว่าลดแรงเสียดทาน
ซึ่ง ไอ้เนี่ยไอ้เกมเนี้ยมันมีหลายชื่อมากมันจะมีชื่อทั้ง Stick Stack Pile Up นะครับ Pile Up กล่องส้มกล่องแดงกล่อง <laughs> อะไรไม่รู้หลายแบรนด์เหลือเกินนะครับแต่ range ราคาเฉลี่ยที่เขานำเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทถึง800บาทโดยเฉลี่ยนะครับพี่อมมีเวอร์ชันที่เอามามันชื่อ
เกม
Stick Stack ครับแต่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นอังกฤษ
อันนี้ นะครับ ส่วนที่ขายเนี่ยเป็นเวอร์ชัน อเมริกันหรือกันนะครับ
อ๋อ
เวอร์ชันอเมริกันจะชื่อว่า Pile Up Game
ต้องบอกว่าเกมนี้ดีนะ
นะครับ พี่โอมก็จะวางอย่างนี้ฮะ
ปึ๊บพี่ท็อปหยิบได้อันนี้ พี่ท็อปก็จะวางแบบนี้
น้องๆพี่ท็อปวางขาวแบบลงตรงนี้ได้ไหมครับ
วาง
ได้
ได้เหรอเอ้ยมันต้องพาดผ่าน2อันไม่ใช่เหรอมันต้องพาดผ่านสีเหลืองด้วย
ก็นี่ไงสีขาวข้างล่าง
ไม่แต่มันโดนสีเหลืองไงมันไม่ได้ดิ
อ้าวก็นี่สีเหลืองไงครับ
โอเค
อ้าวพี่ท็อปมีสูตรในการวาง
หมายความว่าถ้าพี่ท็อปวางด้านนี้ไม่ได้ถูกไหม
ใช่
ได้สีเหลืองแดงมาแล้ว
โอ้โหมาถึงมันก็เล่นท่ายากเลยอะ เนี่ยครับพวกผมก็จะเล่นกันโดยที่แบบไม่ได้รู้ว่ามันมีสีอะไรอยู่ข้างในเพราะว่าตัวถุงอะครับมันจะเหมือนเป็นหูรูดแน่นๆไว้เราจะมองไม่เห็นเนาะเราก็หยิบออกมาอย่างนี้ อย่างเงี้ยจะเกิดความยากแล้วพี่โอมควรจะวางไงดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้า
เนี่ยพี่อมโดน1คะแนนก็เก็บไว้ข้างหน้าพี่อมไม่เอากลับใส่ถุงนะเก็บไว้ข้างหน้า
เก็บไว้ข้างหน้าโอเค
วางไว้ข้างหน้าตัวเอง
นี่ครับพี่โอมโดนแล้วหนึ่ง
พี่ท็อปได้นี้
ได้เขียนหน้าแล้ว
เนี่ยพวกมึงมันจงใจแกล้งกูไง
ไข่ไม่มี
เออไม่มี
นะฮะ เนี่ยตอนนี้เรตติ้งมาอยู่ประมาณ10กว่าคนด้วยลั่นไปดิ
บอกเลยมีเขียนหน้าพี่โอมแน่นอน แล้วถ้าตกวันนี้พี่โอมโดนเท่าไหร่ครับน้อง
5 คะแนนครับ
ฮะ
ฮะ
เกรงใจกูบ้าง
เฮ้ย
มาช่วงพี่ขาดน้ำตาลด้วยนะ
ไม่ใช่หรอกจริง
นะครับเนี่ยเราจะวางกันไปเรื่อยๆนะฮะวางกันไปเรื่อยๆใครบ้าท็อปมึงไม่สัมผัสสีนะไม่สัมผัสสีได้เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ท็อปทำให้เขาเห็นดีๆทำให้เขาเห็นดีๆ
เฮ้ย
ต้องยืนต้องยืนต้องยืน มันต้องยืน มันต้องโดนแบบนี้
เกมนี้พวกผมจะตั้งใจเป็นพิเศษว่าผมอยากเขียนหน้าพี่โอมกัน
เนี่ยแน่
นะครับ
มีทางให้พี่เดินบ้างไหมน้อง
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
อ้าว ทางของคุณไม่ใช่ทางของผม
เอ
ผมช่วย้เราช่วยกันนะ
ย
ไม่
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ใช่
โชคดีนะครับ
โอ้เอ้ย
อ๋อยัง
นะครับ
แต่รอบหน้าไม่น่านะ
ไง
โอ้ง่าย easy เลย
easy
โอ้โห easy เลย
เนี่ยพวกคุณวางแบบท่าง่ายๆกันไง
อ้าว
ต้องวางแบบไหน
แล้วใครให้พี่โอมเล่นท่ายากครับ
เ
เอ
อจะวางทางไหนดีนะ
เอ๊ะจะล้มหรือเปล่านะ
โอม ยอม ไงยังไม่โดน
ยังไม่ล้มนะครับ
มันต้องโดนอย่างนี้ <laughs> มันต้องโดนแล้วแหละ มันต้องล้มแล้วเอียงขนาดเนี้ยมันต้องล้มแล้วมันเนี่ยพวกเองมัน เนี่ย มันล้มเหอะล้มได้แล้ว มันควรจะล้มได้แล้ว
ผมให้3คำ not today
เอาแต่เมื่อวานคุณก็แพ้นะ
ไม่เป็นไรเมื่อวานนั่นคือเมื่อวานวันนี้ก็คือวันนี้
กูเห็น Not Today มา 2 วันละ
เฮ้ย อ้าว
บ้าม
มาผมได้เขียนหน้านะ
ไม่
มา มา
อย่างเงี้ยครับพี่นายก็จะโดนไป 5 คะแนน
มา มา
5 คะแนน5 คะแนน
มาอ๋อ5 คะแนนเหรอ
5 คะแนน
ยังไม่จบ
ยัง
5 คะแนน
5 คะแนน
ทำไมล้มตั้งเยอะ5คะแนนอ่ะ
อ้าวกฎเขาคือล้มถ้าเกิดว่าล้มเนี่ยหมดเลยจะโดน5
ขอนับ
คะแนน
อ๋อ
แต่อันเนี้ยผมจะไม่ได้จัวผมจะต้องเล่นอันนี้
วางไว้วางไว้ วางไว้วางไว้ ตาพี่โอมอ่ะ
ตาเขาเริ่มก่อน
อ๋อโอเค ก็คือพูดง่าย
ไม่อันนี้เลือกไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ
ๆใคร
เริ่มใหม่ครับ
อ๋อเริ่มใหม่เลย
เริ่มรอบใหม่เลย
อ้าวแล้วอันนี้
เริ่มเหมือนกันแต่พี่โอมจะมี1 คะแนน
อ๋อก็ต้องจดไว้
ใช่
โอเค
มา
คือคุณต้องลองเล่นดูเกมนี้มันจะลุ้นตอนที่แบบมันโน้มๆอย่างเงี้ย
ไม่
โน้มๆแบบเนี้ย
เอาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่เป็นพี่ที่ชอบแกล้งน้องๆนะครับผมเป็นพี่ที่รักน้องๆอะไรหยิบมาจดสกอร์ใช่ไหมท็อป
ไม่จริงเลยปากกานี่หยิบมาก่อนเลย
เออ
เออ
ไม่จริง
หยิบมาจดสกอร์
น้องๆอย่าเชื่อพี่โอมนะครับจังหวะนี้เขาจะเขียนหน้าพี่อย่างเดียวเลย
พี่ไม่เคยแกล้งนัดเลยนะ
ไป อะไรเนี่ยข้ามตรงข้ามตาโดนบทลงโทษเราไป2 อัน
อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันไม่มี ผมเข้าใจว่าคุณหยิบแล้วไงตาผมฝาดไปเอง
ผมไม่เคยลงโทษน้องๆเลย ครับ ผู้บริหารหลายๆท่านดูไว้นะฮะ ลูกน้องคุณอาจจะคิดแบบนี้กับคุณบ้างก็ได้นะ
ไป
อันนี้
อันนี้
โห
ใช่เหรอท็อปเพราะมันสัมผัสเขียวตรงนี้นะท็อป
ไม่โดนกูก้ม
โดน
ไม่เหลืองนี่
ก้มก้มก้ม ก้ม
อ๋อมันลอยอยู่มัน
เขาเรียกว่าชั้นเชิงในการวาง
แม่ จงใจเล่นกูละ มันจงใจเล่นกูชัดๆ
อุ้ย
ไปดีดของใส่พี่เขาเวน
ไป
โอ้ เป็นไง
แป๊บหนึ่งนะครับมีปัญหา
เรียบร้อยคนดูนี่หูอื้อละโดนสองรอบสามรอบ มันอยู่ดีๆก็ไปเล่นมัน
ไม่มันโดน
พี่ท็อปต้องวางสองไม้
ฮะ ไม้แรก
เดี๋ยวไม้เดียว ลงไปสิ
โชว์ดิโชว์ท่ายากแบบวางอย่างเงี้ยวางพาดอย่างเงี้ยแวบแวบ ใช้เปล่าท็อปใช้เปล่าท็อป
ไม่
มันลอยได้ที่ไหนเล่ามันสัมผัสส้ม
ได้นั่นโดนแหละ
โอ้ยเขาเสียใจนี่วางแบบนี้ก็ได้
ได้เหรอวะ
นี่ไงสีขาว
ได้
ตูม
มาทางกูละ มาทางกูแล้ว ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
เรามานับเรามาพูดกันนะครับลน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  ลนลน แอะแอะหล่นเถอะ
เฮ้ยคุณมันสมดุลมันไม่ได้
อย่ามือสั่นสิพี่
พลาด ลายพลาดก่อน ใจเย็นๆนะ
วางตรงกลางก็จบแล้ว นี่ไงวางตรงกลางไม่ดีๆไม่ชอบ
มันโยกอ่ะ
ก็ปล่อยสิจะได้รู้ไงล้มไม่ล้ม ไม่ได้สัมผัสสีเหลืองครับ
ข้างล่างโดนสีเหลือง
ไม่
เอาแก้ใหม่ครับ
มันจะล้มตอนแก้เนี่ยแหละ
เฮ้ย นี่เขาเรียกปาฏิหาริย์ชัดๆสุดยอด
เรียกว่าตะเกียบคู่กู้ชีวิต
สวัสดีครับ
เอ๊ะว่าไงดีอะ
เมื่อวานลืมที่ไว้
ใช่ใช่ใช่พยายาม
นี่คุณแบบไม่เหลือทางเดินให้ผมเลยอ่ะ
แล้วก็มาริโอครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ท็อปอยู่ไหนอะ
ฮะ ตัวใส่ถุงไว้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวหยิบให้ครับ
ไอตัวพวกนี้พี่ไม่มีอีกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวโทรบอกได้ไหมเดี๋ยวรู้ มันตัวละตอนนี้ปกติตัวละ280ที่ลด 5% จะอยู่266ต่อตัว
โอเค
มันไม่ได้เรทเดิมก็เลยเอาอันนี้ไปลองเล่นดูก่อน ตาใคร
ตามพี่โอมครับ
ตาพี่โอมเหรอครับได้เลยฮะ
เชิญครับ
นี่พวกเล่นอะไรกันวะ เฮ้ย
เออได้แล้วค่ะ
หายใจมันก็ล่วงแล้วเปล่าวะ
เหมือนกันเหมือนกัน
คือแบบ
เมื่อวานได้เอาไป แต่เสร็จแล้วของไม่ได้เอา
โอ้โห
ไม่ได้เอาไป
พวกมึงเล่นอะไรของกัน
เขาเรียกว่ายากในยาก
ขอทำใจแป๊บ
ขอบคุณครับ
ขอทำใจแป๊บหนึ่ง
เขาวางออกจากง่าย
พี่ก็วางออกจากง่าย
ได้หรือเปล่า
เธอทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
โอ้ จิตใจพวกแกทำด้วยอะไร
นี่ท็อป เขาทำได้อะ
เฮ้ย
ใจพวกแกทำด้วยอะไร ล้มเหอะล้มสักทีเหอะ
อ่ะไป
ล้มเถอะ ล้มได้แล้วท็อป มึงจะเก่งไปแล้ว
Not today.
เนี่ยเห็นไหม โอ้
เอ๊
เอาปากกาปากกา ไม่เก็บของด้วยปากกาก่อนเลยมา
เขาเหลืออีกแต้มนึงเหลืออีกแต้มหนึ่ง
มันต้องเท่าไหร่
11ผมยังรอดอยู่
เขายังเหลืออีกแต้มหนึ่ง
คุณยังไม่ได้ผมหรอกวันเนี้ย
แต่ท็อปยังไม่มีแต้มเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรท็อปชนะก็ได้แต่ผมอะต้องไม่แพ้
ยังไงคุณก็จะไม่แพ้ใช่ไหม
ใช่ผมไม่ยอมแพ้หรอก
เอาแต่ผู้ชนะมีคนเดียวนะ
ไม่เป็นไร ผมไม่แคร์เรื่องชนะ
เปลี่ยนบทลงโทษดีกว่า อันนี้ครับ
อ่ะเชิญ
วิ่ง
โอ้ easy มาเลย
อ้าว
อ้าว1คะแนน <laughs> ยังไม่ทันทำอะไร1คะแนนแล้ว
หนึ่งคะแนน
เสียใจ
ยังไม่ทันทำอะไร1คะแนน
คือแบบจริงๆที่ร้านเราก็เล่นเกมนี้บ่อยมากพอมาดูไม้แต่ละไม้เนี่ยไม้งอคุณครับสีแดงมันโดนสีฟ้าอยู่ตรงนี้
เออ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 ดีมากท็อปดีมากดีมากดีมาก
โดนไหมไม่โดนแล้วนะ
ดีมาก
นี่คุณจะโกงอ่ะ
ผมไม่โกงผมจะโกงทำไม
พี่โอมอย่ามือสั่น
ไม่ใช่จู่ๆทำตกแล้วเสีย1คะแนนนะ
เออ
เนี่ยถ้าตกสัก10อันเนี่ยกูมีความสุขแล้ว
ชิง ทำแบบนี้
อ่า เฮ้ยทำไมมันดึงออกมาไว้รอ ทำไมมันดึงออกมาไว้รอ ทำไมดึงออกมาไว้รอ
เขาเรียกว่า
เหมือนมึงเตรียมกันมา
อ้าวไม่รู้เหรอ
ชิง
ไอ้ท็อปลองเล่นท่ายากดู
เฮ้ย ท่านี้
งานเข้าพี่อีกแล้ว
เฮ้ย
ท่าเขายากจริงๆด้วย
โอ้โห คุณจะเล่นท่าไหน
ว่าผมเล่นท่าธรรมดาดีกว่า เนี่ยท่าธรรมดาดีที่สุด
ฮึส มาซะแดงเถือกเลย
ท่ายาก นี่ไงระดับ professional จริง ข้างล่างมีแดงนะ อ๋อยังได้อยู่
แต่ขาวแต่อันนี้นะไม่ได้ดิอ้าว
อ้าวใช่ถ้าขาวแตะไม่ได้นะครับ
อ้าวอ้าวมันจะเกิดการเช็คกับเพื่อนกันเกิดขึ้นนะเฮ้ยโดนแดงเปล่า
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่รู้อ่ะตามพี่แล้วตอนเนี้ย
ฟ้าแดงพี่ฟ้าแดงฟ้าแดง
เขาเขียวไม่ใช่เหรอตกลงเขียวหรือฟ้า
ฟ้า ขาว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 
ขาวขาวขาว
เฮ้ยโห เนี่ยทำไมคุณเล่นกันแบบนี้มันไม่ใช่สไตล์แล้ว
พี่โอมบอกเลยว่า คนไม่เล่นไม่เข้าใจหรอกว่าตอนมามันลึกแค่ไหน เออ จริงๆจริงๆมาลองเช่าไปเล่นที่บ้านก่อนก็ได้นะ เอาดิมา
มีหมุนได้ด้วย
หมุนแบบแหวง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 นั้นกับ นะ นะ เฮ้ยมันกี้โกงมากเลยนะเมื่อกี้มันต้องปล่อยมือแล้วป่าวะ มันเหมือนมันแบบที่ผมสุ่มเสี่ยง สักไม้อ่ะกูขอแค่มึงสักไม้เท่านั้นแหละนัด
ไม้เดียวก็เสียวได้
นัด นัด มือสั่นไม่ได้นะไม่ได้นะใจเย็นๆนะ
เหมือนพี่กำลังจะหั่นผัก
ลุกแล้วนะฮะลุกแล้ว
สไลด์บางๆ
พี่นัทถึงขั้นต้องลุกแล้ว อะไรสีขาวพลาดดิอย่างเงี้ย
ผม
นัทใจเย็นใจเย็น
ยัง
ใจเย็นเย็น
นี่กดปากการอเลยครับ
ผมนี่บอกเลยนะครับว่ากดไป อ้าว
สวยแล้ว
อะไรนะ
เกครับ
พี่
นัทบอกจะเขียนหน้าพี่ใช่ไหม
โอเคอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อ
สรุปก่อน
พี่
เมื่อกี้พี่นัททำหล่นแต่ไม่หมดด้วย ประเด็นคือมันเหลือไม้หนึ่งถ้ามันเหลือไม้หนึ่งอ่ะ
เอาแต่ตอนนี้มันหมดแล้วอ่ะ
เขาหยิบออกไป
อ๋อ
ถ้ามันเหลือไม้หนึ่งเนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะต้องคิดตามไม้ที่หล่นเพราะว่ามันหล่นไม่หมด
แต่ทะลุแล้ว
แต่ทะลุแล้วยังไงก็ทะลุใช่
แต้มทะลุแล้ว ไม่ใช่5แล้ว
โอเคอ่ะก็พี่นัทครบ11คะแนนแล้ว
มา
ทีเนี้ยเราก็มาดูกันใค
เดี๋ยวเรียกว่าเขาเรียกว่าทะลุ
รคะแนนน้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปซึ่งพี่ท็อปไม่มีคะแนนเลย
ใช่เพราะพี่ท็อปเล่นบ่อยขี้โกง
ขี้โกง
นะฮะ
จริงๆคือของที่ร้านอ่ะเล่นบ่อยมากๆอ่ะ
โอเค ผมว่าจริงๆเนี่ย แบตเตอรี่ กล้องก็ลดน้อยละเรามาลงโทษให้สะสมใจ
โอเคอ่ะ เราไปลงโทษพี่นัทกันดีกว่า
พี่บอกว่าเปลี่ยนบทลงโทษไปใช้หนังติ๊ก
อ่ะเคลียร์ของเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนแล้ว
อะไรเล่าอะไรเล่าคุณประชัน
เอาหนังติ๊กมาหนังติ๊กมา
อ๋อ
มา
ฮะอย่างนี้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 
มา
เฮ้ยเคยเล่นเปล่านี่
เราทำอะไรอ่ะพี่ออม
เมื่อกี้โดนไปกี่แต้มนะ
โห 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 โห
โดนไปกี่แต้มนะพี่นัท ตามลำดับความสูงแล้วกัน
เอามาเหอะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ไม่รู้10 กว่าแต้ม
เท่าไหร่นะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มองว่าพี่อมชอบแกล้งสตาฟอ่ะ
อ้าว
ก็บอกแล้วเขียนหน้าจกแล้ว
ฮะ อ้าวยังไม่ได้ดีดเลยมือ
ดีแล้ว
มันลั่น
มือมันลั่น
มือมันลั่น
ไม่เกี่ยวดีแล้ว
อ๋อ
เขาเห็นหมด
ใครเห็นบ้าง
ไม่เหม็น
ผู้ชมเห็นหมดเป็นพยานให้ผมหมดอ่ะ
อ๋อ
มาจบสรุป เอามาพายอัพ
เดี๋ยวไอ้ท็อปมันยังไม่ได้ดีดมึงเลย
ไม่เกี่ยว
ไม่เหม็น
พี่โอมคนเดียว
อ้าวแต่น้องผู้ชนะนะ
เรื่องของมึง
เนี่ยทำไมผู้ชนะไม่ได้รางวัล
โอเค โอเค โอเค
เดี๋ยวได้รางวัล
นี่
<laughs>
นี่คุณเห็น
ก็
มาเกม Pile Up พี่โอม
ของที่อยู่ในนี้
มีอะไรจะบอก
ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับอยู่444เนาะ
โปรโมชั่น 444 บาทนะครับเกม
อ่า
มี
Pile Up
ราคานี้ได้แค่ประมาณ10กล่อง
อ่า
คิดค่าจะส่งไหมครับพี่ท็อป
ค่าจะส่ง
ฟรีฟรี
ฟรี
ฟรีนะครับฟรี
อ่าโอเคครับก็จริงๆโปรโมชั่นเราก็ใกล้จะหมดแล้ว
เฮ้ยแต่เกมมันดีจริงๆคือ
อ่า
น้องๆที่เอาไปเล่นอ่ะมันใครที่เคยเล่น Jenga เบื่อแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้เป็นอีกอันนึงที่ mechanic มันไม่ยากเนาะ
จริง
ถูกปะแล้วมันก็สนุกแล้วมันลุ้นคล้ายๆกับ Jenga นั่นแหละนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งหรือกัน
ใช่ อืม ครับผม
ให้ ทุกท่านได้มาลอง
อ่า
เลือกซื้อเลือกชมดู
ครับ
นะครับก็ฝากเกม Pile Up หรือ Stick Stack อ่ะมันมีหลายชื่อแล้วกัน
อ่าฮะ
<laughs> Pile Up Stick Stack หรืออะไรก็แล้วแต่มันมี
อ่า
ของคนไทยมีเอามาแปลนะชื่อว่า Stick Stack แต่เป็นกล่องสีส้มกว่านี้
ใช่ใช่เป็นตัวการ์ตูน
เขาเรียก เราเรียกไปเกมแท่งมหัศจรรย์
ใช่ป่ะ
อ่า
ใช่
ของค่ายร้านชื่อว่าตีรันฟันทอยตรงรัชดา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
หรือจะเอารุ่นเวอร์ชันนั้นก็ได้ครับมีหลายหลากหลายร้านจัดจำหน่ายนะครับแต่ทางร้านฮับบี
อืม อ่า
ได้เอาตัว Pile Up เข้ามานะครับยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยครับไปแล้วฮะ
ตัวนี้มา ครับ โอเค see you
บ๊ายบายสวัสดี
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ใน
ครับ
YouTube ด้วยนะครับ
อ้าวปิดยังไงอ่ะ มันจะดับแล้วอะท็อปมันแบตเตอรี่มันลง